หลีกห่างคนแบบนี้นะครับ แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นอีกมากมาย เมื่อคุณอยู่ใกล้ คุณสามารถรับรู้ได้ถึง ความเสื่อม ความโลภ ความโกรธ ความหลง ที่มีอย่างมากมาย แล้วแผ่เป็นรังสีมืด รังสีอำมหิตมาถึงคุณ ชักชวนให้ทำในสิ่งที่เป็นชั่ว เป็นบาป ชักนำให้เกียจคร้านทำการงาน ชักนำให้ทำผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม ใช้อำนาจบาตรใหญ่ ต้องการสิ่งใด สามารถจะทำร้ายผู้อื่น ทำลายผู้อื่น เพื่อให้ตนได้ในสิ่งนั้นตามที่ต้องการ การคบหา การไปมาหาสู่ จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสเตือนไว้เป็นข้อแรกในมงคล สามสิบแปด ประการ คืออย่าคบคนพาลนั่นเอง อย่างไรจึงเรียกว่าคนพาล ผู้ที่ตัดเสียซึ่งประโยชน์ทั้งสอง คือประโยชน์ในชาตินี้ และประโยชน์ในชาติหน้า อย่างไรล่ะ ไม่รักษาทรัพย์ ตั้งตนอยู่ในความประมาท มีจิตใจที่คิดในเรื่องอกุศล พูดแต่ในเรื่องอกุศล ไม่มีศีลธรรม สังเกตได้จากความคิดคำพูดและการกระทำ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตรัสว่าการไม่คบคนพาลจัดเป็นมงคลอันประเสริฐ ถ้าคบคนพาลแล้วก็เป็นอัปมงคล ให้เกิดความเสียหายในชาตินี้และชาติหน้า ทรงตรัสเตือนไว้เป็นข้อแรกในมงคล สามสิบแปด ประการ ขอบคุณข้อมูลลึกซึ้งนะครับ จากหนังสือมงคลทีปนีนะครับ หนังสือมงคลสูตร สามสิบแปด หรือมงคล สามสิบแปด ประการนั่นเอง ขอความสุขความสงบร่มเย็นอย่างยั่งยืนถึงผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ